สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านแม่น้อยนะคะ อยู่บ้านกระจายนะคะ ทุกคนพาไปดูตั๊กแตนกันอีกแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปชมกันเลยจ้า
มันสองสองชุดแม่นบ่นี่ อันนี้ชุดใหญ่ เพาะเองบ่ตัวนั้น
เพาะเองหมดทั้งสองชุดนั่นล่ะ
ได้มาได้ไส
ซื้อมาตั้งแต่อันได้มาแต่บักคำเกิด
อ๋อ สั่งทำเกิดคือกัน
แม่นแต่เฮาล่ะสั่งมาก่อนมันจังว่าเพิ่นพากันนำไป
อืม
หนุ่มอีรถพ่อใหญ่เตี้ยพ่อใหญ่เต๋อ
ผู้ใดอีก
เหี้ย
ผู้เตี้ย
ครูเตี้ยครูเตี้ยก็เอามา
เตี้ยลงมารุ่นน้อยนี่ล่ะรุ่น
อืม
เราก็เฮาก็ได้มารุ่นเดียวกับอีรถน่ะเอา
จะขีดจะขีด
เราซื้อมาของครูเตี้ยบ่
แม่นอยู่นี่อยู่นี่ไหม
ของเฮาบ่ขีดเดียวนี่ตัวใหญ่นี่ขีดหนึ่ง
รุ่นละขีดโอ
บ่ตัวน้อยนั่น้บ่ขีดเด้ตัวน้อยเครื่องขีดห้าร้อย
โอ้ยนุ่น
พู้นน่ะเห็นบ่
โอ้
มันออกเครื่องหนึ่งเด้นี่
มันมันอายุเท่าไหร่แล้วอันนี้
สิบสองมื้อ
สิบสองมือตัวใหญ่ปะนี่เลย
เออนี่ล่ะสิบสองมื้อ
อืมเอาอยากให้มันกินบางใบตอง
กินหญ้ากินใบตองไปหั่นล่ะอันนี้ช่วงนี้กินใบตองไป
ชุดนี้ฟักโดนแล้วบ่เนี่ย
ตอนนี้เขาก็ฝากสองมื้อนี่
สองมือ
อืมมือมุ้งขาดนี่ล่ะก็เลยบ่ได้อยู่ของมันก็เลยได้อยู่นำกันครับ
ก็เลยเอามาอยู่นำกันเลย
เออเขาถามว่าจะแยกหรอบอกว่ากูแยกบ่ได้บ่มีปัญญาแยกว่ะ
<laughs> สองรุ่นอยู่นำกัน ยังเลี้ยงบ่หลายแม่นบ่บ้านกระจาย
แม่นแต่ว่าอยากเห็นผู้ใดนั่นไปหาอีอันนั้นดู
ผู้ใด
อีจอบจอบมันลงสามขีดเต็มแพร่แบบ
จอมจอมใดนี่
จอบอยู่บรรทงนะ
ยอมตรงข้ามบ้านบักเล็กข้างข้างเรือนบักเล็กอะ
เออแล้วเขาไปอยู่พุ่น
ไปอยู่เรือนหลังใหม่งามพู้น
เออ
โอ้ยหลาย ขี่น้อยๆน้อยๆๆเต็มเลยโอ้หลายอยู่เนาะ กินเก่งบ่
เก่งกินเก่งเก่งเด้
อันนี้มุ้ง มุ้งนี่เฮาสั่งบ่หรือว่าเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองเฮ็ดเองตัวนี้เราเย็บเอง
เย็บเอง ลงทุนเท่าใดนี่
มุ้งบ่
แม่น
ลงทุนซื้อมุ้งมุ้งแพรมันนั่นถ้าซื้อถ้าซื้อเป็นอันนี้มันอยากแพงกว่าซื้อเป็นม้วนป่ะซื้อเป็นม้วนน่ะจะถูกกว่า
ซื้อเป็นเม็ดแพงกว่า
มันเม็ดละเออเม็ดเม็ดหนึ่งนี่มันอยู่ที่เขาขายยี่สิบห้าบาทเนาะ
อืม
แต่ว่าถ้าซื้อเป็นม้วนน่ะมันตกเม็ดม้วนละถึงเม็ดละสามบาท
อืม
นี่เขาซื้อมานี่สิบสองเม็ดเม็ดละยี่สิบห้าบาท
เย็บเอาเอง
เออมาเย็บเอง
ศัตรู ศัตรูมันคืออะไร มด
ศัตรูคือนก
นก
ไก่ มดก็บ่เท่าใดดอกมดนี่รักษาง่ายเพราะว่าเพิ่นผู้นี้บ่กินอาหารบ่กินอาหารกินอาหารมันก็จะบ่มี
อืม อืม
กินอาหารมันบ่มีมันก็บ่ได้ค่อยได้ยากนำมดเท่าใด คนว่ายากนำมดบ่ได้ยากเลยเด้อค่ะมดจะแม่นบ่เท่าใด
มด มดเป็นเฉพาะช่วงไข่เนาะตัวน้อยๆอ่ะ
แม่น ใครก็
โดดกันดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
มันบ่มันบ่หอมอาหารน่ะมดมันก็เลยบ่ค่อยสนใจ
อืม
บ่คือจิ้งหรีดเด้จิ้งหรีดนั่น
กินเลยกินเลย
มันหอมอาหาร
มีหัวอาหารเนาะ
กินเลย
อืม
ดูดูมันกินหมดเลย
กินเลยกินเลยเนาะ ไม่ออกจากเป็นลูก
มันเก่ง
ไม่ออกอะไร
เอาใส่แบงสิบ่ยังมาเบิ่งยังพอแรงเหลือแต่กลาง
อืม
ว่าตัวนี้จะเอาขึ้นกลางรอบนอกมันรอบอีกขึ้นเพื่อป้องกันนก
กินทุกกล้วยบ่
ใบกองกล้วย
ไปไหนกินทุกกล้วยบ่
เออเขาบ่ได้เลือกแล้วเขาก็เอาใบย่างเขาก็ยัดกระดูดว่าจะเป็นใบกล้วย
เพื่อนว่าสิเลาะอยู่จะตัดเอาเด้อ
คนว่าคนว่ามันกินแต่หญ้า
อย่าไว้
หญ้าหวานหญ้าเนเปีย
หญ้าหวาน บ่คนว่ามันกินหญ้าหวานหญ้าหวานกับหญ้านี่เปลี่ยนคนละอย่างเนาะ
อืม
นี่เขาก็เอามาปลูกแต่ว่าผลมันคือเขาทิ่มหญ้าย่างเข้าไป
มันกินเบิด
มันกินหมดบ่ได้เลือก
เข้าว่ามันสิโตไวถ้ากินหญ้าหวานหญ้าเนเปีย
เออ
นี่ปลูกเองเลย
แม่นปลูกไว้รอบเฮือนแหละรอบไปทางรอบ
อืม
ไม่ออกไม่ออกเลยไม่ออกหรอกไม่ออกอะไรไม่ออกที่ไทย
เดี๋ยวให้ตัวใหญ่กว่านี้ค่อยมาดูช่วงเขาไข่
ไอ้
เออ
บอกเลยแล้ว
และนี่ก็คือคราบนะคะที่เขาได้ลอกออกไปแล้วนะคะ ทุกคนนี่คือคราบเขาเนาะก็เดี๋ยวรอบหน้าจะพามาอัปเดตใหม่นะคะสำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวรอตัวใหญ่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ